ทุกท่านกลัวโรคฉี่หนู โรคผิวหนัง โรคฮ่องกงฟุต โรคเชื้อราที่มากับน้ำท่วมไหมครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมเฮียแป๊ะรู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยานะครับทำธุรกิจนี้มาร่วม 30 กว่าปีแล้ว วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ท่านช่วยในการปลอดภัยกับเชื้อโรคที่มากับน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้นะครับ สิ่งนั้นก็คือ รองเท้ายางพารานี่นะครับ เห็นไหมฮะผมพกให้ดูเลยนะครับ ท่านสามารถจะพกพาไปไหนไปไหนก็ได้นะครับ ขนาดของมันก็ประมาณอยู่แค่นี้ฮะดูเลยนะครับ ประมาณอยู่ เนี่ยก้อนหนึ่งแค่นี้เองนะครับ พกไปไหนก็ได้สะดวกสบายนะครับ เป็นรองเท้ายางพาราของแท้นะครับ มีความหนาความยืดหยุ่นนะครับ ผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับในช่วงน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้ ท่านควรจะมีไว้นะครับสำหรับท่านที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับโรคฉี่หนูโรคฮ่องกงฟุต โรคผิวหนังโรคเชื้อราต่างๆนะครับ ท่านจะรู้ดีนะครับว่าค่าใช้จ่าย ค่าดูแล ค่ารักษาพยาบาลนะครับหมดไปเยอะมากเลยนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับและช่วงนี้มีโรคระบาดด้วยก็คือโรคโควิดนะครับการรักษาพยาบาลก็อาจจะต้องมีความยุ่งยากมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับท่านสั่งซื้อมาได้นะครับ ตัวนี้ติดต่อมาได้ทักมาได้นะครับ เป็นรองเท้ายางพารานะครับจะทำให้ท่านเนี่ยปลอดภัยจากโรคต่างๆที่มากับน้ำท่วมนะครับฝากไว้เลยนะครับ ตัวนี้ซื้อไว้เถอะครับคู่หนึ่งละ100 กว่าบาทเองคู่หนึ่ง100 กว่าบาทเองนะครับ เทียบกับว่าถ้าเกิดท่านเป็นโรคเนี่ยท่านจะหมดทีหลายหมื่นถึงหลักแสนบาทไม่พอนะครับท่านต้องเสียเวลาอีกเสียโอกาสอีก และทำให้คนอื่นนะครับต้องมาคอยดูแลท่านอีกด้วยนะครับ นี่คือรองเท้ายางพารานะครับสำหรับป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณครับทักมาเลยนะครับทักมาเลยนะครับถ้าสนใจนะครับทักมาได้ครับเราจัดส่งทั่วประเทศนะครับเราจัดส่งทั่วประเทศ ขอบคุณครับ